สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้น่ารักของช่องน้องหอมทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำนะคะ ก็มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนแบบนี้มานานมากแล้วนะจริงๆนะคะ ก็วันนี้อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ และขอบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ อาจจะยิ้มไม่ค่อยได้มาก เพราะว่าน้องหอมออกร้อนในตรงในปากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเหงือกมันไปทิ่มกับเหล็กที่ทำฟันไว้อยู่ตอนนี้นะคะ เหงือกมันไปทิ่มกับเหล็กนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นแผลร้อนในนะคะ ก็เลยคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยิ้มนะคะ เพราะว่าเวลายิ้มมามันจะไปขูดกับเหล็กนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็มาคลิปในวันนี้นะคะ น้องหอมจะมานำมาเสนออะไรให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะ ก็เป็นวันนี้น้องหอมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะคะ ที่ชาวเวียดนามเขาไม่ยอมรับว่าคนไทยเก่งกว่าประเทศของเวียดนามนะคะ หลังจากที่ไทยชนะจีนไปนะคะ จีนนี่คือเป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะอ่าเขาไม่อยากเชื่อเขาไม่เชื่อว่าไทยเก่งกว่านะคะ แต่ยังไงก็คือเก่งไม่เก่งนะคะ ก็ดูเอานะคะ ถ้าไม่เก่งจริงก็คือไม่สามารถที่จะชนะอ่าจีนที่เป็นอันดับสองของโลกนะคะ ไม่ได้ชนะง่ายๆอย่างที่คอมเมนต์ต่างๆที่เคยดูมานะคะ เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าคนไทยจะเก่งได้ขนาดนี้นะคะ และเอาชนะจีนได้นะคะ เพราะว่าจีนนะคะเก่งสุดนะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะ และตอนนี้ก็คือต้องมาพ่ายแพ้ให้กับประเทศไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปชมความคิดเห็นชาวเวียดนามกันนะคะ ที่เขาคิดยังไงต่อประเทศไทยนะคะ และทำไมเขาถึงไม่ยอมรับว่าไทยเก่งกว่าเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะคะ
สวัสดีครับผมวันมาสเตอร์ครับวันนี้ฮะจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงนะฮะของชาวเหงียนหรือว่าชาวของเวียดนามนะฮะที่เขาออกมาตอบโต้ประเทศไทยและแสดงความไม่พอใจที่ไทยสามารถเอาชนะทีมอย่างเซอร์เบียและจีนไปได้เขามีเหตุผลต่างๆนานาหลายประการนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความคิดเห็นประเภทนี้ผมนำมาแสดงให้เห็นเป็นบางส่วนไม่สามารถเหมารวมถึงคนทั้งหมดในประเทศเวียดนามได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความคิดเห็นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่าโอ้ประเทศไทยฉันน่าผิดหวังจริงๆช่างเป็นเจ้าแม่แห่งเซตที่ห้าถึงจะชนะมาได้แต่ฉันก็ยังเชื่อว่าไทยนั้นจะไม่มีทางขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้หรอกฉันเชื่อแบบนั้น แม่ อันดับหนึ่งของโลกมันก็ยากนะครับแต่ตอนนี้ไทยก็สามารถชนะอันดับที่สองไปแล้วนะจ๊ะเงียนความคิดเห็นต่อไปบอกว่านี่หรือคือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของชาวเอเชียเราตัวก็เล็กกว่าที่ชนะมาได้นั้นฉันเชื่อว่าเป็นเพราะโชคมากกว่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยนั้นสามารถเอาชนะจีนในเซตที่ห้าได้ฉันมองว่าเป็นเรื่องของความบังเอิญและโชคเข้าข้างไทยเป็นเพราะว่าจีนนั้นสู้กับคู่ต่อสู้อย่างแข็งแกร่งมาอย่างมากมายก่อนที่จะมาเจอไทยพวกเขาก็แค่โชคดี ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทานทุยนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยในปีนี้ที่เจอกับซีเกมของไทยสามารถแย่งเซตไปจากไทยได้ตั้งหนึ่งเซตแถมคะแนนยังนำตั้ง สิบถึงสิบเอ็ด คะแนนฉันมั่นใจว่าทานทุยและบิสตูเยนนั้นจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ภายในเวลาใน หนึ่งถึงสอง ปี มั่นใจเหลือเกินนะครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าบิสตูเยนนั้นทำให้ไทยนั้นเกิดความหวั่นไหวและเกิดการสั่นคลอนมาแล้วในการแข่งขัน ใช่หรือเปล่าล่ะเนี่ย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าฉันเชื่อว่าทีมสาวเวียดนามนั้นจะใช้เวลาในการพัฒนาอีกแค่ สองถึงสาม ปีจะสามารถก้าวข้ามไทยได้และไทยจะต้องเสียใจที่มองข้ามเวียดนามอย่างพวกเราไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่านี่แหละเหรอคือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของไทยแล้วพวกเธอนั้นช่างไม่เหมาะสมต่อการที่จะได้ไปแข่งในโอลิมปิกเฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นนะครับไม่น่ารักเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยนั้นยังขาดประสบการณ์อยู่มากและพวกเขานั้นไม่มีรุ่นพี่เจ็ดเซียนอย่างปลื้มจิตแล้วฉันเชื่อว่าชัชชุอรโมกศรีนั้นมีฟอร์มการเล่นและฝีมือยังไม่ถึงขั้นเหมือนกับรุ่นพี่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยนั้นสามารถชนะเราได้เพียงแค่วอลเลย์บอลแต่ในด้านเศรษฐกิจและด้านความเจริญก้าวหน้าฉันมองว่าเวียดนามนั้นก้าวหน้าไปกว่าไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่ไทยนั้นจะได้ไปแข่งในโอลิมปิกเต็มที่ก็ได้แต่แข่งในภาคสนามเท่านั้นอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีในบางช่วงแต่บางช่วงฉันเชื่อว่าทีมไทยนั้นก็คงจะ drop ไม่ต่างจากเวียดนามเหมือนแมตช์ที่เจอกันในซีเกมครั้งล่าสุดนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศไทยนั้นมีนักกีฬาที่เล่นก็แค่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นฉันเชื่อว่าอีกไม่นานเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยอย่างขาดลอยเหมือนที่ไทยทำกับเราในตอนนี้แค่นี้ต้องสะสางพกความมั่นใจดีจริงๆเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทัดดาวนึกแจ้งนั้นเธอบาดเจ็บทำให้ฟอร์มการเล่นของไทยนั้น drop ลงไปเห็นได้ชัดว่าพวกเธอนั้นไม่มีตัวหลักการเป็นบล็อกเกอร์อย่างทัดดาวนึกแจ้งแล้วทำให้ฟอร์มการเล่นของเธอนั้นตกต่ำไปไม่สามารถที่จะเอาชนะทีมอื่นได้แต่ที่ผมดูมาทีมไทยก็ชนะไปเยอะนะครับเงียนครับไม่รู้ว่าได้ดูการแข่งขันหรือเปล่าละเนี่ย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหัตถไทยบำรุงหรือว่าจะเป็นนิชาแสนใจพวกเธอไปไหน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ปิยากกรำนั้นเธอเป็นตัวเดอะแบกให้กับทีมไทยไม่ต่างอะไรกับปิสตูเยนเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไทยก็แค่โชคดีที่สามารถเอาชนะทีมยุโรปได้ฉันเชื่อว่าถ้าเกิดไทยพบกับเกาหลีและญี่ปุ่นไทยนะจะแพ้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้อันดับของประเทศไทยก็สามารถชนะทีมเกาหลีและแซงขึ้นมาเป็นอันดับสี่ได้แล้วนะครับเงียน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศไทยนั้นยังขาดเรื่องของอุดมคติและความแข็งแกร่งทางกายภาพพวกเขานั้นมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับเจ็ดเซียนในยุคก่อนแต่ฉันเชื่อว่าอย่างไรไทยก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามรุ่นพี่ของพวกเขาไปได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าฉันไม่ยอมรับในความสามารถของสาวเจเนเรชันรุ่นใหม่ของประเทศไทยที่สามารถเอาชนะทีมจีนไปได้เซอร์เบียนั้นมีความแข็งแกร่งแต่พวกเขาแค่โชคร้าย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยนั้นยังอ่อนประสบการณ์อยู่มากพวกเขายังต้องพึ่งพาตัวตีอย่างพิมพิชยากกรำถ้าหากไม่มีเธอแล้วประเทศไทยก็คงไม่ต่างอะไรจากเวียดนาม <laughs> มั่นใจเหลือเกินนะครับเงียนเอาชนะไทยให้ได้ก่อนหรือเปล่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าประเทศไทยจะพกดวงมาในการแข่งขันในครั้งนี้ซีเกมพวกเขายังแพ้ให้เราอยู่เลยบิตูเย็นนั้นสามารถตีทำคะแนนได้มากกว่าด้วยซ้ำไป ฉันเชื่อแบบนั้นนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะจ๊ะ เอ่ออยากจะบอกว่าเหงียนครับเบาๆหน่อยเบาๆเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหมั่นไส้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยนั้นฉันเชื่อเลยว่าตั้งแต่สู้กันมานั้นมีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ฉันมองว่าเวียดนามจะสู้เขาไม่ได้อย่างไรก็สู้ๆต่อไปนะสาวๆเวียดนามพวกเธอคือความภาคภูมิใจกับคนในประเทศความคิดเห็นต่อมาบอกว่าฉันเชื่อว่าพิมพิชยากกรำนั้นจะไม่สามารถเอาชนะเกาหลีได้และจะไม่มีทางพาทีมไปสู่การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อย่างโอลิมปิกได้ฉันเชื่อมันความคิดเห็นต่อมาบอกว่าแน่นอนว่าชัชวรโมกศรีนั้นมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับญี่ปุ่นมากแต่มีเพียงเธอคนเดียวในทีมไทยจะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้จริงหรือ และนี่นะครับก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามนะที่มาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะฮะ
อ่าแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ดูคลิปจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนที่เห็นนะคะ มีความรู้สึกยังไงต่อคลิปนี้นะคะ โอ้โห แค่แบบน้องหอมฟังยังแบบ โอ้ยรู้สึกอ่านี่รู้สึกแย่จังเลยนะคะ แบบทำไมแบบอืมทำไมช่างดูถูกประเทศไทยขนาดนี้นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่เก่งจริงนะคะ ไม่มาถึงจุดจุดนี้ได้หรอกนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าแค่ชนะจีนอย่างเดียวนะคะ ชนะมาหลายประเทศแล้วเหมือนกันนะคะ อย่าดูถูกกันนะคะ ชาวเวียดนามเนาะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ นี้ก็เดี๋ยวจะแข่งกันนะคะ ชนะหรือจะแพ้ก็รอดูกันนะคะ รอติดตามกันเนาะว่าจะผลงานจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงวันแข่งขันนะคะ เราก็อย่าเพิ่งไปดูถูกชาวไทยนะคะ น้องหอมยังเชื่ออยู่เลยว่าชาวไทยยังไงก็ต้องชนะกันต้องได้การชนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ ต้องชนะต่อๆไป เพราะว่าชาวไทยแต่ละคนเก่งมากๆนะคะ ยอมรับเลยว่าเก่งจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนได้เห็นได้ชมได้ฟังกันนะคะ ความคิดเห็นนี้ไม่ได้เหมารวมคนเวียดนามทั้งทั้งทั้งหมดนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจคนไทยก็เยอะนะคะ บางคนที่ไม่ค่อยชอบคนไทยเขาก็อาจจะเออเขาไม่ยอมรับว่าคนไทยเก่งกว่าประเทศของเขานั่นเองนะคะ เพราะว่าอันนี้ในคลิปนี้จะเป็นเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ยอมรับได้แล้วนะคะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่มาถึงจุดๆนี้นะคะ ชาวเวียดนามเนาะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละคลิปที่จะนำมาเสนอให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะ ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตนะคะ น้องหอมก็จะไม่สามารถที่จะมานำ รีแอคชั่น ให้พี่ๆทุกคนได้ชม หรือว่าได้เห็นกันนั่นเองนะคะ ก็ฝากให้พี่ทุกคนเข้าไปติดตามรายการช่อง One Master นะคะ One Master Channel นะคะ บอกเลยนะคะว่าเจ้าของช่องนะคะพากย์เสียงได้ตลกมากนะคะแบบแบบกวนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็น่ารักนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีคอมเมนต์หลากหลายหลายหลายประเทศด้วยกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วฟังกันได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมก็จะต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ